เพื่อนพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องทาน วันนี้ขอจบนะครับ แต่คืนไม่ไม่ตัดจบ ก็เลยไม่ต้องจบ เรื่องทานนี่มีเรื่องพูดอีกเยอะ แต่ขอพูดเป็นแนวเท่านั้นนะ แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงทานวันนี้เป็นตอนจบมารวมบารมีกันบารมีกันสักทีหนึ่ง แต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องทานก็ขอเตือนอีกนิดหนึ่ง ว่าอย่าลืมหาทางตัดอบายภูมิ อันดับแรกแล้วก็พยายามโดดหนีนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานกันเสียก่อน ถ้าหากว่ามีบารมีแค่นี้มันจะย้อนมาเป็นมนุษย์ก็ยังไม่เป็นไร ต่อไปแล้วก็หาทางตัดหนีความเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมไปนิพพานต่อไป อาการที่เราจะหนีนรกได้อบายภูมิได้ ก็คือหนึ่งไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าชีวิตนี้มันอาจจะต้องตายวันนี้ไปเสมอ แล้วเราก็ไม่ยอมให้ชีวิตของเราเปล่าจากความดี หาทุนหนีอบายภูมิ จัดเป็นกำลังใหญ่คืออาศัยกำลังของพระพุทธเจ้ากำลังของพระธรรมกำลังของพระอริยสงฆ์ คำว่ากำลังก็คือความดีที่ท่านสอนพวกเรา ท่านสอนพวกเราว่ายังไงเราไม่สงสัย ปฏิบัติตามปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านด้วยความเต็มใจ และก็ด้วยศรัทธาแท้ วันนี้คอมันเล่นแย่ แล้วก็จากนั้นไปก็ทรงศีลตามสภาพให้บริสุทธิ์ ฆราวาสก็ศีลห้า แล้วก็พระเณรเป็นศีลของท่าน ธรรมะบางส่วน ที่จำจะต้องปฏิบัติอภิสมาจารโดยให้ครบถ้วน หวังไว้อย่างเดียวว่ามนุษย์โลกเราไม่เอา ไม่เกิดอีก เทวโลกเราไม่ต้องการ พรหมโลกเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน เราต้องการนิพพานทำไงแล้วก็ทำบารมีทุกอย่างให้ครบถ้วน ให้เต็มบริบูรณ์ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส ว่าบุคคลใดมีบารมีเต็มแล้วบุคคลนั้นก็ไปนิพพาน เป็นอรหันต์แบบไม่ยาก ตอนนี้เดี๋ยวท่านจะมาย้อนถามผม ว่าเป็นอรหันต์แล้วหรือยัง ผมไม่ยืนยันหรอก แค่ตอบว่าให้ตอบที่ ว่าเป็นอรหันต์แล้วหรือยัง ผมก็ต้องตอบว่าผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอริยเจ้า และก็ไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระผู้ทรงฌาน ผมมีความรู้สึกตัวแต่เพียงว่าผมเองยังดีไม่พอ ยังมีความเลวอยู่มาก เวลานี้ก็กำลังต่อสู้กับความเลวเพื่อจะไปหาความดี ก็เป็นว่ามันจะดีแค่ไหนก็ช่างมัน ทีนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องการให้ทานมีบารมีอะไรช่วยบ้าง อันดับแรกจริงๆนะครับ ผมก็จะขอบอกว่าตามความตามปัญญาของผมนะ ผมมีความรู้สึกว่าคนที่จะให้ทานได้เนี่ยต้องเป็นคนมีปัญญา ถ้าคนไม่มีปัญญานี่ให้ทานไม่ได้ ก็เป็นว่าการที่ให้ทานจะให้ทานได้ต้องมีปัญญาบารมีเข้าไปช่วย คือปัญญาบารมีนี่เป็นตัวนำ ถ้าคนไม่มีปัญญานี่เขาจะไม่เห็นคุณของการให้ทาน เพราะอะไร เพราะว่าเขาถือว่าทรัพย์สมบัติที่เขาหามาได้ยาก เรื่องอะไรที่เขาจะให้คนอื่น ถ้าต้องการความร่ำรวยตัวอย่างมีครับแต่ไม่ใช่ปัจจุบัน ถ้าหากว่าผมพูดถึงว่าตัวอย่างในปัจจุบัน ผมมันจะตายเร็วเกินไป ขอพูดเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยัน อย่างอานันทเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีแต่ไร้ปัญญา มีทรัพย์แต่ปราศจากปัญญา มีความรู้สึกว่าทรัพย์สมบัติที่เราให้เราได้มานี่พ่อแม่ปู่ย่าตายายหามาให้ เขาไม่ได้มีความรู้ว่าเขาที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้เพราะการให้ทานมาในชาติก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสังฆทาน แม้พูดถึงสังฆทานนี่ผมปลื้มใจเหลือเกิน <coughs> ญาติโยมพุทธบริษัทคณะของเรานี่ ให้ทานกันเนืองนองเป็นปกติ ให้สังฆทานกันจริงๆสังฆทานนี่หนักมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินที่เขามาให้ผม ผมไม่เคยคิดว่าเป็นเงินส่วนตัวเลย เขาวางปุ๊บลงไปนี่ผมคิดอย่างเดียวว่าเงินนี่เป็นสังฆทานหรือวิหารทานหรือธรรมทาน ผมมีความรู้สึกเท่านี้ผมมีความรู้สึกมาตั้งแต่บวชใหม่ๆพอคิดไว้เสมอว่าการบวชนี่หนึ่งไม่หวังความร่ำรวย สองไม่หวังการแต่งงาน ถ้าบังเอิญกิเลสบางอย่างเข้ามารบกวนให้ผมจำต้องแต่งงานจะไปรักใครสักคน อยากจะแต่งงานกับเขาผมจะสึกทันทีไม่ยอมให้เสียภาษีผ้าเหลือง พูดที่จะพูดมากไปนี่จ้างตั้งใจเดิมนะ ฉะนั้น การที่ญาติโยมพุทธบริษัทเอาปัจจัยมาวางเนี่ยผมถือเลยว่าเป็นสังฆทานกับวิหารทานและธรรมทาน แล้วผมก็จะไม่รบกวนปัจจุจตุปัจจัยส่วนนั้นของท่าน มาเป็นส่วนตัวใช้ส่วนตัว มีญาติโยมมาด้วยกันท่านสงสารว่าอันนี้ถวายเฉพาะหลวงพ่อโดยเฉพาะเจ้าค่ะ อย่างสมศรีปักเกอร์นี่ แกอยู่นิวซีแลนด์ แกส่งเงินมาทางธนาณัติ ต่างประเทศที่ส่งเช็คมาบ้างอะไรบ้างก็ตาม ระบุมาเลยเงินส่วนนี้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้แต่ส่วนนี้ให้หลวงพ่อใช้เฉพาะ เวลานี้ก็มีโยมญาติโยมมาด้วยกันมาถึงก็วางปุ๊บมาที่สองซอง ซองนี้ถวาย อีกซองนี้เฉพาะหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ แต่ก็มากมากแต่มันมากนี่ท่าน ผมไปไหน ผมกินผมใช้ไม่มากผมก็เอาไปทำบุญเป็นสังฆทานเลี้ยงพวกท่านบ้าง เสียค่ากระแสไฟฟ้าบ้างซื้ออุปกรณ์ของวัดบ้าง สร้างวัดบ้างแล้วก็สร้างพระพุทธรูปบ้าง ช่วยด้านธรรมทานบ้าง ก็เป็นผลของญาติโยมที่พึงได้ ผมเคยถามพระที่มีความสำคัญ ท่านบอกว่าเขาให้เรามาแล้วอย่าให้ได้บุญอย่างเดียว ให้เป็นส่วนตัวให้เขาได้เป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทานด้วย สังฆทานเขาจะไม่อดไม่อดตายให้คล่องมีความคล่องในชีวิต วิหารทานมีกำลังสูงสุดในด้านอมิสทาน ธรรมทานเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ตัดกิเลสได้เร็ว ผมถามท่านว่าเขาให้ผมมาเป็นส่วนตัว แล้วผมไปทำอย่างนั้นเขาจะได้หรือครับ ท่านย้อนถามมาคำเดียวว่าเงินของใคร นี่เท่านี้เอง ผมเลยปลื้มใจผมก็รอแบบนั้นแหละโยมท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็ช่าง เป็นว่าท่านตายแล้วท่านจะพบของท่านเอง ถามว่าทำอย่างนี้ไม่กลัวอดตายก็โธ่ก็ญาติโยมให้กินอยู่แล้ว ที่อยู่ญาติโยมก็สร้างให้ผ้าผ่อนทนสบายชาติญาติโยมก็ให้ยารักษาโรคโยมก็ให้ แล้วปัจจัยส่วนนั้นถ้าเรามีธุระจำเป็นไปไหนก็ยังใช้ได้ มันก็ใช้แต่พอควรแต่พอดีพอดียังไม่เกินไปเหลือจากนั้นก็เอาไปช่วยท่าน ก็อย่างเวลานี้คิดจะทำบุญประจำปี เดือนมีนาคมทุกปี คิดไว้เลยว่าวัดไหนที่มีการก่อสร้างถ้าญาติโยมช่วยเข้ามาจะช่วยท่านไป และกำลังจะไปสร้างโบสถ์ช่วยสร้างโบสถ์ที่วัดโพสีเจริญวัดนี้รู้สึกว่าดีดีพอใช้ แต่ให้เป็นวัตถุ ถ้าให้เป็นจำนวนเงินเดี๋ยวพระฆราวาสทะเลาะกัน ให้ปูนให้เหล็กให้ให้หินให้ทรายอย่าให้แบบนี้ แล้วก็เรื่องจากนั้นให้ท่านหากันเอาเอง อย่างนี้ก็ชื่นใจผมก็ปลื้มใจ นี่จะทำแบบนี้ทุกปี อย่างวัดไหนมาขอไม่แน่จะให้หรอก ผมต้องดูก่อนว่าผมไว้วางใจผมจะให้ เพราะว่าผมเคยช่วยและถูกเชิดเงินไปหลายรายแล้ว แต่ว่าผมไม่เอาเงินส่วนกลางของญาติโยมไปให้หรอกไปช่วย ผมก็จะเอาเงินที่ผมผมผมมีอยู่สมัยเป็นฆราวาสเอามาช่วย ไอ้เงินจำนวนนั้นมันก็มีอยู่บ้างไม่มากไม่มายนัก มีนิดๆหน่อยๆก็พอจะช่วยกันได้เล็กๆน้อยๆเอาพูดกันใหม่ต่อไป เป็นนั้นว่าการให้ทานนี้ต้องมีปัญญา อย่างอนันทเศรษฐีน่ะตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นลูกขอทานหากินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แม่เข้าแต่พอเข้าท้องแม่ขอไม่ได้เลยอันเนี้ย คนไม่มีปัญญาเป็นอย่างนั้น นี่คนที่มีปัญญาเขาจะเห็นว่าการให้ทานเนี่ยมันเป็นการ ทำความสุขให้แก่เรา ผมขอเอา พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวท่านทรงตรัสให้ฟัง เมื่อเข้าไปเฝ้าท่านที่วังสวนจิตก็นานมาแล้วหลายปีแล้ว <coughs> ทรงตรัสว่าผมบอกว่าท่านทำเนี่ยท่านทำเพื่อ สงเคราะห์แก่ประชาชนให้ประชาชนมีความสุข ท่านบอกไม่ใช่ผมทำให้ตัวเอง ผมทำนี่ผมทำให้ผม ความจริงทรงความ พระราชดำรัสของท่านตรงเป๊ง คือเราให้ความสุขกับเขาเราก็มีความสุข ก็ถูกละคนที่เราเลวมีที่ด่าว่าก็มีอะไรก็มีไม่เห็นชอบโดยนั่นเป็นเรื่องของเขาเราทำเพื่อเรา เมื่อเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขถ้าเราทำให้ชาวบ้านเขามีความทุกข์เราจะมีความสุขยังไง เราก็มีแต่ศัตรู นี่การให้ทานของคนที่มีปัญญา อันดับแรกจะถือว่าล้อมรั้วด้วยเขี้ยวด้วยงา คือมีคนรับทานแล้วเขารักเราเขาจะช่วยเราป้องกันอันตรายให้ตามกำลัง นี่ผลง่ายๆของคนที่มีปัญญา และส่วนผลของทานนะเมื่อในเมื่อเรามีคนรักมากเราไปไหนมีเจอแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็มีความสุขนี่เป็นความสุขในปัจจุบัน ที่ได้มาอีกทีหนึ่ง ไล่ลงมามาดูศีลบารมี การให้ทานนี่เราจะมีศีลไหม อย่าลืมว่าการให้ทานเราต้องประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ หนึ่งเมตตาความรัก เรารักเราจึงให้เราเกลียดเราไม่ให้ สองกรุณาความสงสารเราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยรักแต่สงสารเพราะเขามีทุกข์ สามมุทุตาจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาเขา เขาได้ทรัพย์สมบัติไปจากเราอาหารไปจากเราเราก็ไม่ฉาจะคิดว่าอันนี้มันไม่ได้ทำเลยนี่ มาแย่งกูกินเราไม่ได้คิดอย่างนั้น เราให้เพื่อเป็นการสงเคราะห์บำรุงความสุขพอควรตามที่เราจะพึงให้ได้ นี่ก็มุทิตาจิตก็มีอุเบกขา ให้แล้วเข้าไปแล้วเขาจะมาใหม่จะยิ้มแย้มแจ่มใสขอบคุณหรือไม่ช่วยอะไรหรือไม่เราไม่เคยคิดแล้วก็วางเฉย นี่ขณะที่เราให้ทานพรหมวิหารสี่ต้องครบ ถ้าพรหมวิหารสี่ไม่ครบเราก็ให้ไม่ได้เวลานั้นเราเป็นคนที่มีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน นี่ส่วนประกอบภายนอก ส่วนประกอบที่ภายในที่เป็นศีล ขณะที่เราให้ทานศีลมีห้าข้อสำหรับฆราวาส ขณะที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาอยู่แล้ว สงสารอยู่แล้ว เราคิดจะฆ่าเขาไหม เราคิดจะฆ่าเขาเราก็ไม่ให้เราให้ไม่ได้ เราคิดจะแย่งทรัพย์สมบัติของเขาไหม คิดจะแย่งเราจะให้ทำไม เราคิดจะแย่งเมียเขาไหม ถ้าคิดจะแย่งเขาจะให้ทำไมเขาแย่อยู่แล้วแย่งอะไรคนดีกว่านั้นมีเยอะ เราให้ทานเขาเราคิดจะโกหกเขาไหม ก็เราให้อยู่เฉยๆให้จริงๆเราไม่ได้โกหก ในเวลาที่เราให้ทานเราเมาเหล้าหรือเปล่า เวลานั้นเราก็ยังจะไม่กินเหล้าถ้าคนกินเหล้าก็ยกไว้ ให้แล้วไม่เมาไม่เมาเหมือนกินเหล้า นี่เป็นว่าการจะให้เนี่ยให้ทานเนี่ยมันก็มีศีลประคับประคองอยู่แล้วเห็นไหมล่ะ ศีลบารมีเข้ามานี่เนคขมะบารมี เนคขมะบารมีเป็นความอดใจในด้านกามารมณ์มีห้าอย่างเบื้องต้น เฉพาะเบื้องต้นนะ หนึ่งกามฉันทะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิง เขาทุกข์โทรมแบบนั้นเราเคยคิดอยากจะแต่งงานกับเขาไหม เวลาเราให้ทานเราคิดจะฆ่าเขาเปล่าโทสะไม่มี เวลาที่ให้ทานเราง่วงหรือเปล่าง่วงก็ไม่เป็นไร เวลาเราให้ทานคิดฟุ้งซ่านไหมว่าไอ้หมอนี่มาแย่งโกทำไมมันเป็นตัวถ่วงสังคมตัวความสุขไม่มีเรามีเมตตาปราณีแล้วนี่ เราให้ทานแล้วเราก็ไม่สงสัยคิดว่าเขามีทุกข์จริงๆรวมความนิวรณ์ห้ารายการเวลานั้นไม่กวนใจเราอยู่ในเกณฑ์เนคขมะบารมีเบื้องต้น นั้นเนคขมะบารมีเบื้องต้นก็ต้องมีในขณะที่ให้ทาน มาวิริยะบารมี ปัญญาบารมีว่าในตอนต้นมาวิริยะบารมี คนใจทานต้องมีความเพียร ต้องใช้กำลังใจเข้มแข็ง ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไอ้มัจฉริยะตัวความตนีตัวขี้เหนียวเข้ามาขวางคอ เวลานั้นกำลังตัดอย่างแรงมันต้องเกิดขึ้นเราไม่เสียดายในทรัพย์สิน เราให้ตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ เนี่ยสายวิริยะข่มตัดกำลังที่มันจะเข้ามาต่อต้านคือตัวไอ้ตัวกิเลสตัวขี้เหนียว โยนทิ้งออกไปจากใจชั่วคราวขณะนั้นไม่มีตัวขี้เหนียวไม่มี ขันติบารมี การอดใจในการด้านกั้นด้านสิ้นดายในทรัพย์สิน ไม่มี มีการอดทนคิดว่ามันจะลำบากตำบลในการหาทรัพย์สินไม่ขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าเราก็แบ่งให้ตามสมควรที่เราจะพึงให้ได้เท่านั้น แล้วก็อดทนไม่เคยคิดรำคาญไม่เคยคิดประทุษร้ายไม่เคยคิดจะกำจัดคนขอทาน คนที่มีความลำบาก คนที่มีความลำบากไม่ทำไมหมายความถือกระเบื้องขอทานเสมอไปนะสัตว์ที่ลำบากคนที่ลำบากเราช่วยตามกำลัง นี่ขันติความอดทนอดใจก็มีอยู่แล้วนี่สัจจะบารมี สัจจะคือความจริงใจเราคิดไว้เสมอว่าเราจะให้ทานโอกาสมีเมื่อไรเราให้เมื่อนั้นอันนี้มันก็เป็นสัจจะบารมีเข้าหนุน อธิฐานบารมีตัวนี้ตัวตั้งกำลังใจไว้แต่เดิม ว่าโอกาสมีเมื่อไรเราจะให้ทานเมื่อนั้น ในเมื่อเราเจอผลในการให้ทานกันแล้วเราก็ให้ทันทีทันใด ตั้งใจว่ายังไงทำอย่างนั้นเป็นตัวอธิษฐานบารมีมันก็มีประกอบ มาเมตตาบารมีนี่ตัวเบื้องต้นปัญญาบารมีเกิดเมตตาบารมีต้องมาถ้าไม่มีเมตตาบารมีแล้วก็ไม่มีการให้ทานได้หรอกเสร็จ เมตตาบารมีเป็นตัวผสมกับปัญญาบารมีเบื้องต้นหนักมากตัวนี้ แล้วก็ไม่มีอุเบกขาบารมี ทรัพย์ลงเราจะน้อยไปหน่อย เราก็มันจะต้องหาใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็วางเฉย ไม่เคยคิดบ่นไม่เคยคิดว่าบุคคลที่มา ความจริงเขาไม่รบกวนเรานะเราไปให้ทาน ไม่เคยคิดบ่นคิดว่าไอ้หมอนี่ไม่น่าจะมาจนไม่น่าจะมาลำบากต่อหน้าเราเลย ไม่น่าจะมีทุกขเวทนาสาหัสต่อหน้าเราทำให้เราต้องเสียทรัพย์สินอันนี้ไม่มี จิตก็วางเฉยให้ดีก็จิตสบายใจ นี่ละบรรดาท่านเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย แล้วก็ญาติโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งรับฟัง เพิ่งทราบว่าการให้ทานครั้งหนึ่ง เราก็มีบารมีทั้งสิบประการครบถ้วน ถ้าทานบารมีเราสมบูรณ์แบบ บารมีอีกเก้าก็สมบูรณ์ไปด้วย จะดูตัวอย่างคนสำคัญสักคนสองคน อย่างท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐี ก็ว่าท่านมหา วิสาขามหาอุบาสิกา สองท่านนี้ท่านหนักกว่าในทานบารมีจริงๆ ผมอ่านหนังสือยังไม่เคยพบว่าพระพุทธเจ้าไปบ้านท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีเทศเรื่องอื่น โดยมากพระเจ้าเทศในการให้ทานอย่างเดียว ถ้าที่เจอนะ ท่านจะเจออย่างอื่นที่ไหนบ้างก็ไม่ทราบผมไม่เจอ ในการให้ทานอย่างเดียวนี่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ไหม ผมก็บอกแล้วว่าทาน การให้ทานอย่างเดียวบารมีสิบครบถ้วน นั้นทั้งสองท่านนี่มีจิตสนใจในการให้ทานมาตั้งแต่กำเนิด เมื่อฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวได้เป็นพระโสดาบัน แต่พระบาลีท่านไม่ได้บอกไว้ ว่าสองท่านนี่ต่อไปได้เป็นพระอรหันต์ไหม แต่ผมก็คิดว่าท่านสองท่านท่านเกิดทันพระพุทธเจ้า พบพระอริยเจ้าเกลื่อนกลาด ท่านคงไม่โง่เท่าผม ถ้าท่านโง่เท่าผมท่านก็ไม่ได้เป็นพระโสดาบัน แล้วก็ถ้าท่านฉลาดกว่าผมท่านคงไม่อยู่แค่พระโสดาบัน ยังไงยังไงท่านก็ต้องไต่เต้าไปถึงพระอริยเจ้าเบื้องสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือนิพพาน นี่ตามความเข้าใจของผมนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่โง่เท่าผมแน่ หากว่าท่านโง่เท่าผมท่านก็คงไม่ได้พบพระพุทธเจ้าไม่ได้พบพระอริยเจ้า ท่านโง่เท่าผมท่านก็ไม่ทุ่มเทผลทานของท่านอย่างหนัก นี่เราบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าการให้ทานตามที่พระบาทสมเด็จเจ้าโหท่านเคยทรงตรัสมาเคยถามมา ว่าจาคะตัวเดียวจาคะนี่เป็นต้นกำเนิดของการให้ทาน จาคะคิดจะบริจาคจิตจิตคิดจะบริจาคจึงให้ทานได้ ท่านถามว่าจาคะตัวเดียวไปนิพพานได้ไหม และท่านก็ทรงตรัสไว้เป็นแนวเป็นแนว เรื่องความคิด ว่าการให้ทานถ้ายังใช้คำว่าเสียสละ เป็นกำลังทานบารมีอย่างอ่อนยังมีความเสียดายอยู่บ้างต้องเลือกบุคคลในการให้ทาน อย่างนี้ยังไปนิพพานไม่ได้ ให้เรื่อยๆไปจนทั้งมีจิตเข้มแข็งขึ้น ให้เอาตัดตัวเสีย ไม่มีเหลือแต่สละทรัพย์สินเพื่อการให้ทาน อย่างนี้เป็นกำลังกลางกำลังกำลังบารมีอย่างกลางเป็นอุปบารมี ยังไปนิพพานไม่ได้แต่เป็นพรหมได้แบบสบายเป็นจาคานุสติหนัก ถ้าต่อมาเราให้เพื่อละเหลือละตัวเดียว คือทรัพย์สินส่วนนี้เรามีไว้เพื่อให้ทาน กำลังใจที่คิดว่าสละคือมีจิตหนึ่งดึงนิดไม่มีเหลือแต่ละ เราละละทรัพย์สินที่เราให้เพื่อละต่อไปคือความโลภ เราจะละความโลภให้มันสลัดออกจากใจของไปไม่คบหาสมาคมกับความโลภอีกเพราะการให้ทาน จิตคิดให้ทานไว้เสมอแค่นี้ละบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรและญาติโยมพุทธบริษัท ถ้ากำลังเข้าถึงละตัวเดียวอย่างนี้ ผมขอยืนยัน ว่าทุกท่านที่มีกำลังใจอย่างนี้มีบารมีเต็มครบถ้วนสิบบารมี และก็จะไปนิพพานได้ในชาตินี้ ถึงการ บำเพ็ญบารมีจริงๆไม่ใช่ของหนัก ถ้ามีความเข้าใจไม่ต้องของหนักเรามีอะไรบ้าง ในสิบบารมีนี่เราพอใจเราติดใจอย่างไหนหนัก ทำอย่างนั้นให้หนัก และก็ทุกอย่างจะเข้ามาประสานตัวเอง เข้ามาประสานกันทั้งสิบเข้ามาประสานกันตามที่ว่ามาและผมจะสรุปให้ฟังทุกๆบารมี สำหรับวันนี้อ่าพอจะบอกว่าเลิกสัญญาณบอกพอดี เมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี